อีกหนึ่งผลงานเพลง จากระเบียบวาทะศิลป์ครับ เสียแฟนคืนฟังลำพ่อเหยอมาเล่นเบส น้องมังกรระเบียบวาทะศิลป์ส่งตัวแทนมา
สวัสดีครับ
จากพี่เบลระเบียบวาทะศิลป์หนึ่งผลงานเพลงส่งท้าย นะครับ
กองลำเพลินดังแน่นแน่น แขนเจ้าลออยู่ทางใน อยู่ใส่นออำคา ย่างเลาะหาจนแจ้ง แข้งข้างใจยังล่ะข้ายังนอ บ่บอกพี่ นี่ก็นี่อยู่หน้าหา น
บุยเพิ่นก็เขียนในการข้างนอกนี่เนาะ
นี่ก็นี่อยู่หน้าหานสิคืนบ้านคู่บ่มีโอ้ยฟันไอ
กูเงือด
คิดจังใด นอคนไข้ โอ้ย ลันนา
น้องแบมกฤษณีไม่เมาเลย
เอาเสียแฟนขึ้นฟังลำครับงานเพลงของพี่บูธจักรพันธ์รำเพลินนะครับระเบียบวาทะศิลป์สานต่อพี่น้องในช่วงนี้กันแล้วกันครับ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ โอ้ยคำนางเบิดบังแล้วบ่ยังแนวเก่ากำไปบ่ได้สั่งซ้ำหนีจอยปล่อยชายเฮ็ดคักไห้คักไห้คักคักคักไห้อายยังน้ำหามาฟังลำนำกันหวยขันลักจอยเป็นห้อยแบวในไข้ใจป่วยจังแม่นสวยจังแม่นสวยสวยแต่นอกมือนี้นี่สำหางจะอายทำไรรักเราปีปนคนเราคนบ่รู้ต้นกันเลยผิดหวังไม่คบคนไม่เฉยทั้งที่ไม่เคยไปใจกันสักทีแฟนหนีอยู่หน้าหานไทยบ้านเพื่อนซาวาวเมียนะ พวกให้ทั้งเจ็บทั้งเหม็นเป็นน้ำนี้อย่างสังกลาหนีอายคำปล่อยบอกให้ปล่อยกูเข็นน้องเห็นหมีพี่ก็ยังรับได้
ลงเลยตำรวจนะ
นี่ก็นี่เป็นน้ำผู้ใดห้องไห้จนสั้นทั้งวันทั้งคื
ขอบคุณน้องมังกรระเบียบวาทศิลป์ด้วยนะครับว่าจะไก่จากหนาเวลาหันว่าอะไร
น ขอบคุณครับ เวลากับน้อยหน่อยนะพี่น้องเนาะ
ว่าจะไก่จากพี่น้อง เวลานั้นผดวนมา ขอบคุณมากก็แล้วกันไว้จะเจอกันใหม่กันแล้วกันนะครับสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าฮักตลอดคินอดคือเก่าสวัสดีครับ